สวัสดีจ้าทุกคนป้านัทนะ ป้าซื้อกล้วยหอมมาหลายวันแล้วกินคนเดียวดูสิมันดำแล้วอ่ะ ไม่มีใครกินกับป้าเลย แอปเปิลยังเหี่ยวเลย อันนี้ก็นิ่มแล้วนิ่มอีกอะนิ่ม ดีอยู่3 ลูกเนี่ย เดี๋ยวป้าจะ ลองทอดดู ทอดกล้วยแต่ว่าวันนี้ป้าจะใช้ขนมปัง ว่าจะมีคนช่วยกินหรือเปล่าจะทิ้งก็เสียดาย แล้วจะลองทอดดู ป้าจะลอง ใช้ขนมปัง อันนี้ขนมปังป้าก็ทำเองนะ มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันก็โอเคขนมปังขาว ไข่ไก่2 ฟองไว้ชุบ ก็จะ เอากล้วยเนี่ยหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ย คลุกในไข่ แล้วก็เอามาใส่ใน ขนมปังที่เรายีไว้ ขนมปังที่เรายีไว้เมื่อกี้เนี่ย ที่ป้ายีไว้ แล้วก็กำๆนิดนึงให้มันติดเยอะๆให้ขนมปังมันติดเยอะๆกำๆนิดนึง เพราะว่าป้าไม่ได้ยีขนมปังเป็น <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ละเอียดมากอ่ะ จะใช้เกล็ดขนมปังก็ได้นะป้าก็มีแต่ป้าไม่ใช้เพราะว่ามันมีขนมปังขาวที่ไม่ได้กินอยู่อ่ะไม่มีใครกินป้าก็เลยเอามาทำนี่ดีกว่า ก็จะได้ประมาณนี้ เราจะ ทอดไฟกลาง ถ้าทอดไฟที่มันต่ำไปมันก็จะอมน้ำมัน ถ้าเกิดอยากให้มันขนมปังมันติดเยอะเราก็ไปจุ่มไข่ครั้งหนึ่งก็ได้ นะ ป้าจะมาจุ่มไข่อีกครั้งหนึ่ง จุ่มไข่ แล้วก็เอามาคลุกใหม่มันก็จะติดเยอะขึ้น มันเกล็ดขนมปังก็จะหนาขึ้น แต่ว่าป้าไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะในเกล็ดขนมปังก็คือ ขนมปังธรรมดาธรรมดาเลย เพราะว่าเวลาเราเสิร์ฟเราอะไรเราจะราดคาราเมลหรือว่า แยมอะไรก็ได้ แล้วแต่คนชอบ จะได้ประมาณ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงให้มันท่วมกล้วยที่เราจะทอดอะ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วป้าจะลอง เราทอดแค่พอเหลืองนะ ตอนนี้เหลืองกำลังดีเลยเหลืองได้ที่แล้ว ก็พักสะเด็ดน้ำมัน พักให้เย็นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เสิร์ฟ ก็จะได้ประมาณนี้กล้วยหอม3 ลูกชุบ ขนมปัง ชุบขนมปังกับไข่แล้วก็ทอด ป้าจะราดด้วย คาราเมล กล้วยฉ่ำๆอร่อยมากเลยอ่ะ ลองไปทำให้ลูกให้หลานทานกันดูนะแต่ป้าขอบอกว่าอร่อยมาก เพราะมันจะหอมกล้วยหอม แล้วมันจะกรอบนอกข้างในมันจะนุ่มๆแล้วก็ ราดคาราเมลหรือว่า จะเป็น ไอเขาเรียกอะไรแยมต่างๆก็ได้แล้วแต่ชอบ อาจจะเป็นนมข้นหวานก็ได้นะลองดู คลิปนี้ป้าขอจบแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ